โอ้อีกตั้ง4 นาทีนะ เออ ใช้คุ้มค่าพอ อันนี้เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวสโลเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวค่อยปิดเน็ต แล้วก็เล่นใหม่ เล่นด่านใหม่เลย เย้ โอ้ย เหนื่อยจ้ะ <laughs> เดี๋ยวสิ525เอ้ย ทำไมเหมือนตอนแรกอะ <laughs> ยินลึกนะ เฮ้ย บอกว่าอย่าสโล อย่าสโล เฮ้ย อย่าสโล เฮ้ย ด่านจริงมีการป้องกันไหม อุ๊ย ดัน ดับ กระพริบตา แบบว่าเจ็บ <laughs> บอกตรงๆ คงจะได้140เอ้ย 1,475เดาก่อนเดาเดาเดาเพราะตอนแรกก็โดนนะ อ้าว ถูกด้วย เป็นไงอะ นี่บอกแล้วเราจะใช้การ์ดตรงกลาง บอกแล้วนะ ฮ่าฮ่า เงียบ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  เนาะขอโทษ ฉันต้องไปต่อจริงๆ นะ เออแดนจะเกี่ยวเว้ย คนละเรื่อง คนละเรื่อง ใจเย็น ใจเย็น นายนี่แค่นอกเรื่องเนาะ อ้าว ไม่ใช่ ไม่ได้อ่ะ ปล่อยมัน มันต้องให้เลือดน้อยๆก่อนแหละ ไอ้เจ้าท่าสุดท้ายอ่ะ ปล่อยมันไป มันจะทำอะไรก็ช่างมันไป ใครเบื่อบอกให้ปิดนะ โอ้ย ถ้า10 ปีจะได้ รู้ไหมเนี่ย อันนี้ติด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  เฮ้ย ถ้าครบ4 นาทีแล้วแสดงว่า มันบันทึกเองนะ อ้าว เอ๊ะ เจริญแล้วครับ ไม่ลดเลย เราจะชนะรูโนะไหมเนี่ย ฮัลโหล มีการป้องกันไหม โหล โหล หวัดดี โหล หวัดดี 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 เฮ้ย รูโนะอย่าบอกว่าแกใช้การป้องกันด้วยอะ ติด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 ติว อุ้ย นาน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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อีเหมือนกันน่ะ ไม่เหมือนกันนะเว้ยดูดิ เนี่ย ไม่เหมือนกันน่ะ เร็วๆเฮ้อ ฮัลโหล สวัสดี เอางี้ มึงพักก่อน ไม่ไหวแล้วนะ เอ๊ะ ทุกคน มีข่าวร้ายจะบอก กูย้อนกลับมาว่ะ ไอ้เหี้ย กูไม่รู้ ก็ เกือบไปแล้ว ไอ้ทีนี้ก็ ไอ้นี่นะเว้ย ก็เล่นกับมันอยู่ดีไม่มีรูปบอกให้เรากดเล่น เล่นต่อเหมือนในวิดีโออะ แล้วเรากดไปปุ๊บ เฮ้ย มาใหม่เลย เฮ้ย เขาไม่เอาอ่ะ เขาจะเปลี่ยนนะ เขาจะเปลี่ยน อีก มาไหนเนี่ย มีการประท้วงได้ไหมอะ เฮ้ย เปลี่ยนไม่ได้นะเว้ย จริงๆนะ เฮล ฮัลโหล หวัดดี ฮัลโหล หวัดดี ฮัลโหล หวัดดี อะ เอา เอามันว่าจบเพียงแค่นี้นะ เซ็ง <laughs> บาย